โอเคครับทุกคนครับก็สักทองกลับมาแล้วนะครับทุกคนวันนี้เนาะก็ตอนนี้เที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะครับเนาะก็ผมจะลองมาสุ่มสักทองเลยนะครับทุกคนครับโอเคกับกิจกรรมมาใหม่ไม่รู้ไม่สนนะครับสักทองมาแล้วนะครับก็มีเพชรอยู่ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เพชรนะครับไม่รู้ว่าจะหมดเยอะไหมนะก็ไม่รู้นะครับว่าจะหมดเยอะไหมก็เดี๋ยวลองไปสุ่มดูนะครับทุกคนก็โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะลองไปสุ่มดูเนาะว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับเนาะก็รอมานานอยู่เหมือนกัน <coughs> เดี๋ยวขอดูเพิ่งแรกดิเพื่อนโอเคก็ไม่รู้จะหมดเยอะไหมนะเพราะว่าไอ้รหัสรองผมที่ผมเติมไปก็เอ่ออันที่ผมเคยสุ่มไปนะก็หมดไปเยอะอยู่เหมือนกันหมดไปประมาณ สามพัน เพชรอะได้ได้สองพิมพ์เขียวอะเออเดี๋ยววันนี้จะลองมาสุ่มดูครับทุกคนมาสักทองนะต่อไปก็หน้ากากไฟแล้วก็ซอยอีโวที่ผมจะรอนะครับต่อไปก็รอก็หน้ากากไฟเข้าเนาะแต่ก็นั่นแหละเก็บตังค์ก่อนนะครับโอเคมา หกพัน เพชรนะครับโอเคลองดูไปไม่ต้องถามเลยเพื่อนโอเคสุ่มเลยเพื่อนจัดไปกัดฟันแหละออกไหมวะเอ้ยเฮ้ยโอ้โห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 หรือว่าเก่งนะครับเอาไหมขอพิมพ์เขียวนะพิมพ์เขียวเพื่อนลูกแก้วเยอะนะผมไม่ลูกแก้วนะพิมพ์เขียวนะโอ้โหโอ้โหห้าพันเพชรแล้วเห็นแล้วน้ำตาเริ่มจะไหลเลยโอ้โหมาตั้งห้องมาเพื่อโอ้โหเพื่อนเพื่อนโอ้โหเกินสี่เอาวะเอาสักฟ้าก็ได้วะต้องเอาเขาพิมพ์เขียวสามอันพอเพื่อนนะเออเฮ้ยเฮ้ยลูกแก้วโอ้โหเพื่อจ้ามีอยู่แล้วลูกแก้วเนี่ยลูกแก้วแล้วพิมพ์เขียวต้องมาบ้างดิเพื่อนโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมาตั้งห้องตกใจเลยเฮ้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 ยได้แล้วหนึ่งอันทุกคนมาแล้วอันนั้นหนึ่งอันอันนั้นหนึ่งอันอันนั้นหนึ่งอันเฮ้ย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 อืมโอ้โหตาล่ามาเพื่อเห็นว่าแบบช่วงนี้ก็ไม่ได้ก็ไม่ใช่ตาล่าใช่ไหมเห็นว่าตาล่าหมดใช่ไหมเมื่อกี้ก็ได้ <laughs> ตาล่าลูกแก้วลูกแก้วพิมพ์เขียวมาเพื่อนพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวนะพิมพ์เขียวนะโอ้โหลูกแก้ว เอาวะ โอ้โห สักดำนั่นเลย ดูทรงแล้ว อันนี้ก็สักฟ้า ขอสักทองได้ไหม ไม่เอา กดเลยได้ไหม ลุ้น ลุ้นจัด เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว อีกอันนึง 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 ขออีกอันนึง ขออีกอันนึง โอ้โห หมดไปต่อกันไปแหละ มาเพื่อน นะ ขอนะ ขออีกอันหนึ่งนะ ขออีกอันหนึ่งนะ นะครับ นะ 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 ขออีกอันหนึ่งนะ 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 โอ้โห เฮ้ย ผมลืมแคปใช่ไหม โอเค โอ้โห เออ เฮ้ย เพื่อน เพื่อน ไม่ พิมพ์เขียว พิมพ์เขียวนะ หมดไม่เยอะ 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 อย่า อย่าพันเพชรพอ น่ะ น่ะ สักทองนะเพื่อนนะ อุตส่าห์รอนะ สักทองเพื่อน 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 โอ้โห ดีนะ อืม อืม ปัง เฮ้ย เฮ้ย ลงดิ เฮ้ย เอ้า อ่า อ่า อีกอันนึง โอ้โห สุดยอด สองพันแล้วนะเพื่อน เอ้ย เอ้า ไม่ออกเลย เฮ้ย ลูกแก้ว สุดยอด วัยรุ่น ขออีกอันนึงนะ ขออีกอันนึงนะ ขออีกอันนึงพอ อีกอันนึงพอ อีกอันนึง ลูกแก้วยี่ห้าลูกเลยเนี่ย เกี่ยวทำไมนะ เฮ้ย ลูกแก้วนะ เฮ้ย ลูกแก้วอีกแล้ว เผาผ่านลูกแก้วหรือไง เฮ้ย โอ้โห ลูกแก้วนี่เกี่ยวทำไมเนี่ยฮะ หมุนติ้วๆเลยนะเพื่อน ลูกแก้วจะสามสิบลูกแล้วนะ ออกคือนะพิมพ์เขียวอะ เฮ้ย พิมพ์เขียว เฮ้ย พิมพ์เขียว ขอพิมพ์เขียวเถอะ โอ้โห เกินไป พิมพ์เขียวนะ ลูกแก้วเยอะ พิมพ์เขียวเถอะ ขอละ พิมพ์เขียวเถอะ พิมพ์เขียวเถอะ ขอละ ขอละ โอ้ย ลูกแก้วมาเยอะ พิมพ์เขียว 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 พิมพ์เขียวนะ พิมพ์เขียวเพื่อน พิมพ์เขียวเพื่อน เฮ้ย จะหมดแล้วเฮ้ย โอ้ หมดแล้วมั้งน่ะ เฮ้ย ไม่ต้องไปลุ้นแล้ว เอ้า โอ้ ลูกแก้ว โอ้โห โอ้โห ลูกแก้วเบิ้ล โอ้ วัยรุ่นโปโก้ ลูกแก้วเบิ้ลเลย เอาสักฟ้าไหม อืม อืม เอาเข้าไป เอาเข้าไป เดี๋ยว มาแป๊บนึง โอเค มา ขอนะ ขอหนึ่งอันพอนะ ขอหนึ่งอันพอแล้วนะ ถ้าไม่ได้คือไม่เอาแล้วนะ โอเค ถ้าไม่ได้ก็เอาสักฟ้าพอ โอเค มา เพื่อน ออกคือนะ ออกเถอะ เฮ้ย ได้แล้ว ลูกแก้ว อุ้ย พิมพ์เขียว อื้อหือ กี่ โดนไปกี่เพชรด้วยเนี่ย <laughs> มามามา <laughs> โอ้ยวัยรุ่นต้องแคปไปก่อนแป๊บนึงได้แล้ว เปิดให้เรียบร้อย เฮ้ย โดนไปกี่พันนั่นน่ะ ตอนแรกหกพันใช่ไหม หกพันกว่าก็ประมาณกี่เพชรวะน่ะ โดนไปกี่เพชรวะ เออ นับก่อน ประมาณ อืม ประมาณเกือบเจ็ดพันเพชร โอ้โห ไม่เป็นไร อืมอืมอืมเดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามันจะมีนี่ใช่ไหม เอ้า เอ้า มาพอดีเลย ไหนๆก็มาพอดีเลย จัดเลยมา โอเคเพื่อน ไหนๆก็มาพอดีเลย ไหนๆก็ เออ เปิดอันหนึ่งนะ นะครับ นะ เปิดก่อน โอเค เพื่อน โอเคเพื่อน เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตแลกเปลี่ยนเป็นก่อนนะครับทุกคน โอเค ปั๊บ มันไม่มีแบบ เอ่อ กดสิบอันเลยเหรอ โอเค ค่อยๆแล้วกัน อ่ะ ค่อยๆแล้วกัน อ่ะ โอเค ค่อยๆ ปั๊บ โอเค ต่อไปอะไรดี ลูกซองมีแล้วอ่ะ เอาอะไรดี อืม เอ่อ เอ่อ เอาอะไรดี เอานี่กันอ่ะ ปีเก้าสิบ โอเค แป๊บนึง ขอแลกก่อนนะครับ เอา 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ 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 อยู่ไหนวะ เดี๋ยว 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 อยู่ไหนนะ เอิ่ม นี่ไง โอเค เอาไม้หมดก่อน หนึ่ง อย่าเพิ่งเปิดสิ มือลั่น โอเค โอเค สิบกล่อง เดี๋ยวที่เหลือค่อยแลกนะครับ ก็ เอ่อ ไหนๆก็แจกกล่องฟรีแล้วใช่ไหมนะ อันนี้ดีที่สุด ผมว่าน่าจะเป็นลูกซองอ่ะ อ่า skin ปืนที่ดีที่สุดนะ แนะนำนะ ว่าเป็นลูกซองครับ อันนี้นี่สายลูกซอง ปืนชาร์จนะ โอเค ก็ลองเปิดดูครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันเป็นกล่องฟรีเนาะ แต่ถ้าได้ลูกซองนี่ก็คือฮานะ ยิงฮานะ ถาวรไหม โอ้โห โอ้โห ไม่เป็นไร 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 มันนี่อยู่แล้วครับ ต่อไปก็ พี เก้าสิบ นะครับ อะไรก็ได้อะ ถาวรคงไม่น่าได้อะ ใช่ปะ โอ้โห ว่าแล้ว เกลือนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแต่งตัวกันสักนิดน้อย นะครับ
Alpha Wolf, baby!
เอ่อ เอาตัวอะไรดีๆ เอาอันนี้แล้วกัน เอ่อ เอ่อ ไอพ่อหนุ่มหน้าจืดนะ พ่อหนุ่มหน้าจืด เอาอะไรดี แต่งตัวยังไงดี หน้ากาก เอ่อ คิดไว้แล้ว เอาเป็นคาบุกิก่อน ตามด้วยเสื้อ ก็น่าจะเป็นสักทองแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ได้มาแล้ว โอเค ลองแต่งดูแล้วกัน ว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะ ปั๊บ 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 เพื่อน สักทองอยู่ไหนเพื่อน ไหน เอ้า เดี๋ยวบอกนะหาไม่เจอ skill ตาถั่วอันดับหนึ่งของโลก เอ๊ะ มันอยู่ไหนวะ สักทองอยู่ไหนนี่ เฮ้ย สักทองอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ นี่ไง เออคือ ตามด้วยกางเกง นี่เลย กางเกงปีกนกแดง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้อง มันต้อง กางเกงปีกนกแดงแล้วล่ะ นี่ รองเท้า เอาเป็นอะไรดี อีแตะก็ อีแตะก็เท่นะ เอาเป็นนี่ละกัน อ่า สวยอยู่
I'm the leader of the pack.
นี่แอคหน่อยละกัน นะครับ โอเค ก็พอได้นะครับเนาะ
I'm the leader of the pack.
ก็ก็สวยอยู่ คิดว่าสวยไหม ผมว่าก็เท่นะ นะ ก็สวยนะ โอเคครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็สำหรับ เอ่อ สำหรับสุ่มสักทองเนาะ ก็หมดไปก็พอสมควรนะครับ เดี๋ยว เอาเป็นว่าขอปิดคลิปแล้วกันเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะครับทุกคน ก็คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแบบ เอ่อ ไฮไลท์หรือว่าอะไรนะครับ ทุกคนมาคลิปแบบสุ่มแล้วกันเนาะ โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบคลิปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณครับ
I'm the leader of the pack.
ไม่มีท่าหัวใจอ่ะ เอ้ยมีแต่ว่าก็ไม่ได้ใส่มา ท่านี้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคครับ
I'm the leader of the pack.